ผมจะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับง่ายๆว่าทำไมนะครับทำไมพอเราหลุดกินอาหารต่างๆมากมายเนี่ยในช่วงเทศกาลทำไมน้ำหนักมันถึงขึ้นมาเร็วมากนะครับหัวใจสำคัญเลยนะครับพูดอยู่ทุกปีแล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับมันก็คือเรื่องของน้ำนะครับการบวมน้ำของเรานี่เอง นะครับหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเกี่ยวอะไรกับน้ำใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ได้กินน้ำอะไรเยอะแยะมากมายทำไมถึงน้ำหนักขึ้นเพราะน้ำ เหตุผลเป็นแบบนี้ครับว่า หลังจากที่คุณนะครับคุมอาหารมาทั้งปีหรือกำลังอยู่ในช่วงโปรแกรมของการลดความอ้วนแน่นอนครับว่าสิ่งที่คุณกินน้อยที่สุดก็จะเป็นอาหารประเภทแป้งหรือน้ำตาลนั่นเองนะครับซึ่งอาหารประเภทแป้งน้ำตาลมันคือคาร์โบไฮเดรตถูกไหมฮะซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยครับ1กรัมของมันนะครับมันจะอุ้มน้ำอยู่ได้3กรัมนั่นแปลว่ายกตัวอย่างง่ายๆคือ ถ้าร่างกายคุณมีแป้ง1กิโล นะครับมีคาร์โบไฮเดรต1กิโลคุณจะมีน้ำอยู่ด้วยอีก3กิโลรวมเป็น4กิโลเห็นไหมฮะว่าพอคุณคุมอาหารเนี่ยอยู่ในโปรแกรมลดความอ้วนคุณกินแป้งน้อย น้ำที่มันสะสมอยู่กับแป้งมันก็ลดน้อยตามนะครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณกลับมากินแป้งหรือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเยอะขึ้นนะครับน้ำที่มันตามมาก็จะสะสมมากขึ้นไปด้วยนะครับเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าช่วงเทศกาลเนี่ยแน่นอนนะครับคุณคงไม่มานั่งกิน ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับขนมปังธัญพืชอะไรพวกนี้ฮะคุณก็ต้องมากินพวกน้ำหวานละน้ำหวานก็คือน้ำตาลแหละก็คือคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันคุณไปกินขนมปังนะครับที่มันเป็นเบเกอรี่ขนมไส้ต่างๆพิซซ่าโดนัท คุณไปกินอาหารที่เป็นอาหารพวกแป้งแปรรูปทั้งหลายนะครับซึ่งแน่นอนครับของพวกนี้ครับคาร์โบไฮเดรตมันค่อนข้างสูงมากนะครับ คาร์โบไฮเดรตมันค่อนข้างสูงมากบวกการที่พอคุณกลับมากินคาร์โบไฮเดรตเยอะนะฮะน้ำหนักตัวคุณที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นน้ำหนักของคาร์โบไฮเดรตด้วยส่วนหนึ่งแต่อีก3เท่านะครับที่คุณได้เพิ่มมานี่คือน้ำหนักของน้ำเต็มๆเลยนะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่สมมุติว่าถ้าคุณมีแป้งเพิ่มขึ้นมาในร่างกาย1กิโลคุณจะได้น้ำมาอีก3กิโลนั่นแปลว่าการที่คุณมีแป้งขึ้นมา1กิโลทำให้คุณน้ำหนักตัวขึ้น4กิโลทั้งหมด ถ้าคุณมีแป้งขึ้น2กิโลล่ะคุณก็จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ฮะเป็น8กิโลเลยฉะนั้นไม่แปลกเลยครับที่ทำไมช่วงเวลาแค่ 3-4 วันที่คุณหยุดเทศกาลปีใหม่แล้วคุณไปกินตามใจปากทำไมน้ำหนักมันถึงขึ้นมา4กิโล5กิโลภายในไม่กี่วันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักที่มันขึ้นมาครับมันไม่ได้แปลว่ามันเป็นไขมันเสมอไปนะครับมันไม่ได้แปลว่าน้ำหนักที่ขึ้นมาทั้ง4กิโลหรือ5กิโลนั้นมันเป็นไขมันที่สะสมในร่างกายเราทั้งหมดและทำให้เราอ้วนอยู่ทั้งหมดนะครับไม่ใช่สิ่งที่มันทำให้เราอ้วนจริงเนี่ยอาจจะเป็นแค่สัดส่วนที่มันประมาณ1ใน4หรือมันน้อยมากๆก็คือไขมันประมาณแค่1กิโลเองที่เพิ่มขึ้นมานะครับ กรณีที่2นะครับนอกเหนือจากเรื่องน้ำในแป้งแล้วมันก็ยังมีในรูปแบบของโซเดียมด้วยนะครับประเด็นที่2ก็คือโซเดียมพอลาคุณไปกินอาหารนอกบ้านคุณไปกินอาหารตามเทศกาล แน่นอนนะครับคุณคงไม่มานั่งกินอาหารคลีนเป็นกับแกล้มถูกไหมฮะคุณก็คงไปกินอาหารทั่วไปที่มันรสชาติอร่อยอร่อยถูกไหมฮะแล้วพอลาคุณไปเจอพวกผงชูรสเยอะๆไปเจอกับการปรุงรสหนักๆนะครับพวกน้ำปลาผงชูรสทั้งหลายเนี่ยแน่นอนโซเดียมมันสูงขึ้น นะครับพอโซเดียมสูงขึ้นเนี่ยบวกกับการที่หลายๆคนนะครับอาจจะมีการเดินทางนะครับนั่งรถต้องเดินทางนู่นนี่นั่นนะครับไปกินนั่นกินนี่แวะตามข้างทางหรือ ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยกล้าจะดื่มน้ำกันเท่าไหร่นะครับหรือพอเราเลือกที่จะดื่มน้ำเราก็จะไปดื่มน้ำอัดลมแทนจะไปดื่มน้ำหวานแทนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ดื่มของพวกนี้มานานแล้วใช่ไหมฮะพอถึงช่วงที่เราแบบต้องการที่จะรีแลกซ์นะครับชีวิตคุณก็เลยไปกินพวกน้ำหวานซะมากกว่าน้ำเปล่าฉะนั้นเนี่ย การที่คุณไปกินอาหารที่โซเดียมสูงนะครับมันจะทำให้โซเดียมในเลือดคุณสูงตาม นะครับพอโซเดียมในเลือดคุณสูงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเลือดคุณก็จะข้นฮะพอเลือดคุณข้นเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะถ้าเลือดข้นแบบนี้อันตรายฉันต้องการน้ำด่วนฉันต้องการเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดเพราะฉันต้องการเอาน้ำพวกนี้มาทำให้เลือดคุณนะครับไหลเวียนได้ดีขึ้นฉะนั้นการที่คุณกินโซเดียมสูงนะครับบวกการกินน้ำน้อยมันเลยทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในภาวะที่ต้องการสะสมน้ำมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณก็จะได้น้ำเพิ่มขึ้นอีกนะครับจากกรณีที่1คือน้ำมากับแป้ง3เท่าใช่ไหมฮะกรณีที่2คือโซเดียมสูงอีกนะครับกรณีที่3คือคุณดื่มน้ำน้อยมากอีกนะครับพอคุณดื่มน้ำน้อยมากร่างกายก็ยิ่งบอกว่าเฮ้ยฉันตอนนี้ฉันขาดน้ำฉันขาดน้ำมากซึ่งน้ำมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในร่างกายเราเลยพอมันขาดร่างกายจะบอกว่าอะไรที่ร่างกายขาดมันจะเก็บสิ่งนั้นนะครับ ความเข้าใจผิดหลายๆคนที่คิดว่ากินน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะจะทำให้คุณบวมน้ำอันนี้ไม่จริงนะครับการที่คุณดื่มน้ำน้อยนั่นแหละครับมันจะทำให้ร่างกายคุณบวมน้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายคุณต้องการเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ยามจำเป็นในขณะที่ร่างกายกำลังขาดแคลนนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่ผมบอกมาทั้งหมดนะครับอย่างสรุปง่ายๆคือว่าน้ำหนักคุณขึ้นเพราะน้ำครับการที่คุณขึ้นไปชั่งน้ำหนักตัวบนเครื่องชั่งเครื่องชั่งพวกนั้นไม่ได้บอกอะไรคุณได้มากกว่าการที่คุณไปยืน น้ำหนักตัวคุณเท่าไหร่ สิ่งของที่มีอยู่ในร่างกายคุณเนี่ยมันไม่ได้บอกเลยว่าเป็นไขมันเป็นกล้ามเนื้อเป็นน้ำเท่าไหร่คุณแค่ขึ้นไปบนตาชั่งแล้วน้ำหนักคุณมันดีขึ้นมาเร็วมากเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะปัจจัยที่ผมบอกมาเนี่ย 3-4 ข้อข้างต้นนะครับมันเลยทำให้น้ำในร่างกายคุณเนี่ยมันเพิ่มมันสะสมเยอะมากซึ่งน้ำมันเป็นอะไรที่มาไวและก็ไปไวมากนะครับฉะนั้นเรามาดูวิธีแก้ไขกัน วิธีแก้ไขนะครับเราต้องแก้ไขที่ต้นเหตุ เมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมฮะปัจจัยที่1ก็คือเรื่องแป้งถูกไหมคุณกินคาร์โบไฮเดรตเยอะ นะครับเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดีด้วยนะครับฉะนั้นวิธีแก้อย่างแรกเลยคือลดการกินคาร์โบไฮเดรตลงมาครับหรือทำโปรแกรม low carb นั่นเองนะฮะจากที่คุณกินแป้งนู่นนี่นั่นแบบแปรรูปทั้งหลายเบเกอรี่ขนมปังทั้งหลายนะครับให้กลับมากินข้าว ให้กลับมากินผลไม้นะครับกลับมากินคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ผ่านการแปรรูปนะครับเพราะอะไรเพราะคาร์โบไฮเดรตพวกนี้แคลอรี่มันค่อนข้างที่จะต่ำนะคุณสามารถกินได้ปริมาณที่เยอะแต่แคลอรี่ต่ำนะครับฉะนั้นการที่คุณหยุดพฤติกรรมการกิน แย่ๆทุกอย่างลงแล้วกลับมากินข้าวเป็นหลักนะครับกินผลไม้บ้างข้าวสัก 70% ผลไม้ 30% ก็ได้นะครับแล้วคุมคาร์โบไฮเดรตของคุณนะครับให้อยู่ในกลุ่มอาหารพวกนี้นะครับกินข้าวครบวันละ3มื้อนะครับตามปกติได้เลยแต่เลี่ยงที่จะรับน้ำหวานเลี่ยงที่จะรับเบเกอรี่จากแหล่งต่างๆที่เราเคยชินขนมถุงทั้งหลายเนี่ยที่เรากินมาในช่วง 3-4 วันนี้ก็ลดละเลี่ยงก่อนนะครับเราต้องการเอาน้ำหนักลงนะครับเมื่อคุณกินคาร์โบไฮเดรตที่มีคุณภาพมากขึ้นร่างกายจะสามารถดึงสารอาหารไปใช้ได้มีคุณภาพมากขึ้นและจะเหลือสะสมเป็นไขมันได้น้อยลงนะครับและเมื่อการที่คุณได้รับคาร์โบไฮเดรตน้อยลงสิ่งที่ร่างกายจะขับออกตามก็คืออะไรฮะก็คือน้ำที่มันสะสมอยู่กับคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง จากก่อนหน้านี้ที่คุณกินมาเยอะใช่ไหมฮะน้ำก็สะสมเยอะตามพอคุณกินคาร์โบไฮเดรตลดลงแน่นอนครับน้ำที่มันสะสมอยู่มันก็จะลดลงตามด้วยนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือ จากคุณกินโซเดียมสูงๆนะฮะแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยต้องการน้ำมากขึ้นสะสมน้ำมากขึ้นคุณก็กลับมากินอาหารที่เป็นโซเดียมต่ำนะครับอาจจะไม่ต้องถึงขนาดจืดกินจืดแบบโอ้โหห้ามปรุงเลยไม่ใช่นะครับอาจจะปรุงได้แต่ปรุงในลักษณะที่ปริมาณที่คุณกินแล้วรู้สึกว่าอ่ะโอเคละไม่ต้องแบบปรุงเอาเค็มสะใจมากมายผงชูรสถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนในช่วงนี้เพราะว่าผงชูรสเป็นอาหารที่รสชาติไม่เค็มนะฮะไม่รู้สึกถึงความเค็มแต่เป็นอาหารที่มีโซเดียมสูงที่สุดในบรรดาสารอาหารที่ให้โซเดียมเลยนะฮะฉะนั้นถ้าช่วงนี้คุณลดผงชูรสได้จะดีมากนะครับส่วนเรื่องน้ำปลาซอสปรุงรสทั้งหลายเนี่ยยังปรุงได้ตามปกตินะครับแต่ว่าเราอาจจะลดปริมาณลงนะครับจากที่เคยบีบแบบเอาสะใจเลยก็อาจจะแบบอ่ะสักช้อนชาหนึ่งสองช้อนชาปรุงอาหารมื้อหนึ่งโอเคครับไม่มีปัญหาจุดนี้นะครับสามารถปรุงได้เลยประเด็นที่3คือคุณกินน้ำน้อยร่างกายเลยสะสมน้ำมากขึ้นถูกไหมฮะวิธีแก้ง่ายๆครับกลับไปที่ต้นเหตุคุณกินน้ำมากขึ้นดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับผู้หญิงเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมขอเลยว่าวันละ2ขวดใหญ่หรือ3ลิตรนะครับถ้าออกกำลังกายเนี่ย 3-4 ลิตรได้เลยส่วนผู้ชายเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 4-5 ลิตรได้เลยนะครับเพราะการที่คุณดื่มน้ำให้ร่างกายได้รับอย่างเพียงพอนะครับร่างกายจะบอกว่าโอเคในสถานะตอนนี้ร่างกายของฉันเนี่ย มันไม่ขาดแคลนน้ำแล้วนะฉันไม่จำเป็นต้องเก็บน้ำไว้เผื่อฉุกเฉินแล้วนะฉันก็จะขับออกครับทีนี้พอคุณเริ่มมีการขับถ่ายดีขึ้นมีการฉี่ได้ดีขึ้นดื่มน้ำแล้วฉี่ออกมาสีใสขึ้นนะครับไม่ค่อยเหลืองไม่ค่อยเข้มละรู้สึกว่าฉี่ได้ทั้งวันแล้วในนี้นะครับมันก็จะเริ่มทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าฉันสามารถปล่อยน้ำที่มันสะสมอยู่ในร่างกายได้แล้วทีนี้พอคุณทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆสัก3วัน7วันผมเชื่อเลยว่าใน7วันนี้น้ำหนักคุณจะค่อยๆลงเรื่อยๆและกลับมาสู่ภาวะปกติของคุณเต็มที่ก็บวกลบไม่เกิน1กิโลครับ หลังจากก่อนหน้าที่คุณจะหยุดปีใหม่ไปนะครับลองทำวิธีนี้ดูนะครับแล้วก็บวกกับการที่ คุณอาจจะออกกำลังกายเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ร่างกายขับเหงื่อได้มากขึ้นนะครับอาจจะเป็นการทำ cardio เบาๆหรือทำ HIIT Circuit Training อยู่ที่บ้านหรืออาจจะเป็นการยกเวทนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยใช้แป้งที่มันสะสมอยู่ในกล้ามเนื้อเนี่ยออกไปให้มากขึ้นพอแป้งออกไปมากขึ้นคุณก็ลดการสะสมน้ำลงด้วยฉะนั้นการออกกำลังกายก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เสริมมานะครับที่ช่วยให้คุณสามารถลดน้ำหนักได้เร็วมากๆในช่วงหลังปีใหม่แบบนี้ที่คุณกินหลุดเละเทะมาแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไป นอยไม่จำเป็นต้องไปน้อยใจไปคิดเยอะว่าเฮ้ยฉันทำมาทั้งปีน้ำหนักลงไม่กี่โลเองแต่ทำไมฉันหลุดปีใหม่ไป 3-4 วันโอ้น้ำหนักขึ้นมา 4-5 กิโลเลยมันมีเหตุและผลของมันอยู่นะครับขอแค่คุณทำความเข้าใจของมันว่าเหตุมันคืออะไรมันเลยทำให้น้ำหนักขึ้นมาแบบนี้ผลมันคือแบบนี้ต้นเหตุมันคืออะไรถ้าเราเข้าใจแล้วแก้ไขมันได้นะครับไม่ต้องกลัวเลยน้ำหนักตัวเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามา ทำให้ชีวิตเราเนี่ยหน่อยนะครับเพราะว่าการที่คุณใช้ชีวิตตามน้ำหนักตัวเนี่ยคุณจะเป็นบ้าเลยเพราะว่าน้ำหนักตัวเรามันขึ้นลงสวิงอยู่ทุกวันคุณกินอันนี้เยอะหน่อยน้ำหนักขึ้นมาพรุ่งนี้คุณก็หน่อยใช่ไหมคุณก็จะมาอดอาหารเพื่อให้น้ำหนักลง สุดท้ายแล้วน้ำหนักที่มันสวิงขึ้นลงครับมันเป็นแค่อาหารในกระเพาะอาหารของเราหรือของเสียที่เรายังไม่ได้ขับถ่ายไปในแต่ละวัน ถ้าคุณเอาของพวกนี้มาโฟกัสกับการลดความอ้วนลดน้ำหนักของคุณเนี่ยมันก็จะทำให้คุณมานั่งนอยกับน้ำหนักตัวรายวันเลยฮะคุณจะไม่มีกำลังใจในการทำตามโปรแกรมที่คุณวางไว้พอน้ำหนักขึ้นหน่อยคุณก็นอยคุณก็อยากเปลี่ยนโปรแกรมอีกละนะฮะพอคุณอดอาหารหน่อยน้ำหนักลงหน่อยคุณก็ชอบใจแล้วคุณก็จะทำแบบนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่รู้เลยว่าตกลงร่างกายเราจริงๆครับมันทำงานยังไงร่างกายคุณเหมาะกับการใช้ชีวิตแบบไหนนะครับผมอยากจะบอกว่าการที่ผมแนะนำให้หลายๆคนไปหลุดเลยช่วงปีใหม่ นักเรียนผมหลายๆคนผมบอกว่าไปกินเลยครับช่วงปีใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าระยะเวลาแค่ไม่กี่วันเนี่ยครับคุณไม่สามารถสะสมไขมันได้ 100% อยู่ละนึกออกไหมฮะเพราะจากการที่คุณกินแคลอรี่มหาศาลเข้าไปเนี่ยร่างกายมันอยู่ๆมันได้รับอาหารมหาศาลมากการที่มันจะย่อยเป็นแคลอรี่ได้ทั้งหมดและดูดซึมไปทั้งหมดเนี่ยทำให้คุณอ้วนได้อย่าง 100% จากอาหารพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากนะครับฉะนั้นร่างกายจะมีบางส่วนที่ดูดซึมได้และบางส่วนที่ขับออกไป โดยที่ไม่ได้เกิดเป็นความอ้วนหรือไม่ได้สะสมเป็นไขมันส่วนเกินของคุณ ฉะนั้นการที่คุณหยุดไปเนี่ย relax ร่างกายไปเสพความสุขไปกินอาหารที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากกินนะครับในช่วงเทศกาลแบบนี้หนึ่งมันทำให้คุณสุขภาพจิตดีขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีใหม่ทุกคนฉลองหมดคุณต้องไปเจอพี่น้องไปเจอญาตินะครับคุณต้องไปกินอาหาร ในวงล้อมของญาติมิตรของคุณ คุณต้องไปกินอาหารตามข้างทางที่รถคุณเขาพาแวะตามปั๊มน้ำมัน คุณต้องไปกินของฝากหรือ signature ของอาหารที่คุณไปเที่ยวนะครับ ฉะนั้นการที่คุณมานั่ง strict เครียดกับการลดความอ้วน 3-4 วันในช่วงเทศกาลเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณผอมลงไปมากเท่าไหร่เลยฮะ แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาก็คือ การที่คุณไปเติมความสุข ไปกินทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากกินในช่วงเทศกาลเนี่ย มันจะทำให้คุณได้เสพความสุขเต็มที่เลย คุณอยากกินอะไรคุณกินเลยนะฮะ บวกการที่พอ 3-4 วันผ่านไปปุ๊บเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เออ ฉันก็เริ่มหายอยากแล้วนะกับของพวกนี้ ฉันเริ่มที่จะแบบเบื่อแล้วนะกับของพวกนี้ พอถึงวันที่ 4 พอถึงวันแรกอย่างเงี้ยฮะ ที่คุณเริ่มที่จะกลับเข้ามาดูแลตัวเองเนี่ย มันจะทำให้ความอยากทั้งหมดเนี่ยรู้สึกว่า เออ ได้กินแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้เริ่มดูแลตัวเองได้ ฉะนั้นเราจะมีไฟในการดูแลตัวเองมากขึ้นอีก มันเหมือนเราเบรกเราพักเพื่อชาร์จพลังนะครับ เพื่อให้เรากระโดดไปได้ต่อ ไม่ใช่ทนเดินไปทั้งที่ไม่อยากเดิน แล้วสุดท้ายเนี่ย คุณก็เครียดปีใหม่ฉันไม่ได้กินอะไรเลย ปีใหม่ฉันต้องคุมอาหาร ปีใหม่ฉันต้องโอ้โห strict มากมายนะครับ สุดท้ายแล้ว คุณก็ต้องเดินต่อไปทั้งที่คุณไม่อยากเดิน ถูกไหมฮะ สู้หยุดหน่อยนะครับ ชาร์จพลัง แล้วปีใหม่คุณมีเวลาทั้งปีเลย ค่อยๆทำมัน ค่อยๆสร้างวินัยมันกลับมา ค่อยๆทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆเดินต่อไปข้างหน้าได้ ผมมองว่ามันดีกว่าการที่คุณมานั่งเครียดนะครับ ใช้ชีวิตไม่ได้นะครับ ทุกอย่างมันเครียดสะสม แล้วสุดท้ายคุณรอไประเบิดกลางทาง แล้วคุณก็กลับมาในเส้นทางเดิมไม่ได้นะครับ นั้นผมก็แนะนำว่าสำหรับใครที่นะครับ เครียดหน่อยกับน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมาในช่วงปีใหม่นะฮะ อยากให้ฟังคลิปนี้นะครับ ลองฟังและทำความเข้าใจดู แล้วก็ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยไปทำตามดูนะครับ สัก 7 วันนี้ แล้วลองวัดผลดูซิว่ามันเป็นไปตามที่ผมพูดหรือเปล่า คุณทำแค่ครั้งเดียว ถ้ามันได้ผล คุณจะมีความสุข แล้วคุณจะรู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้น คุณจะสามารถทำแบบนี้ไปได้ทุกปีเลยครับ ต่อไปปีใหม่คุณจะไม่มานั่งนอยละ ปีใหม่คุณจะ enjoy eating เต็มที่ คุณจะปาร์ตี้ คุณจะ hang out ได้เต็มที่เลย แล้วหลังปีใหม่คุณก็แค่กลับมาทำหน้าที่ของคุณให้ดี เพราะคุณรู้แล้วว่าต้นเหตุของน้ำหนักขึ้นขึ้นจากอะไร วิธีแก้เราจะแก้ยังไง แล้วเราแก้แค่ครั้งเดียวครับ ถ้ามันได้ผลมันคือสิ่งที่มันจะติดตัวคุณไปตลอดชีวิตเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ